ครับสวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อหนูเกศศรีวิจารณ์ค่ะ อายุ 75 ปี เกิดที่หนองบัวลำพูค่ะ แต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพเคหะร่มเกล้าหลังคาแดงนะคะ
ครับพูดดังๆนิดนึงนะครับ ตอนที่ผ่านมา เป็นไงบ้างชีวิตการดำเนินชีวิตเจ็บป่วยอะไรมั่ง
โอ้เยอะมากเลยค่ะ หนึ่ง เบาหวาน เส้นเลือดหัวใจตีบ ไขมันในเลือด ไต
อันนี้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลมาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
มียาได้ยามาทานไหม
ได้ค่ะ ได้ยาเยอะเลย ทานวันละ14-15 เม็ดต่อวัน รวมทุกอย่าง
เยอะขนาดนั้นค่ายาค่าอะไรเนี่ยเป็นยังไงมั่ง
ค่ามาเป็นหมื่นนะคะ เดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะคะ
โอ้โห
บางเดือนก็มากกว่าหมื่นนะแต่เบิกได้นะคะ
เอาเบิกได้ยังดีเนาะ
ถ้าเบิกไม่ได้ตายเลย ไม่มียารักษา รักษาไม่ได้
ได้เป็นยังไงครับใช้ยาทางโรงพยาบาล
ยามันก็อยู่ได้ไปวันๆนะคะ แต่ไม่ได้ดีขึ้นเต็มร้อยเนาะ มันก็จะพอทานยามากๆก็จะเป็นนู่นเป็นนี่แรกๆก็เบาหวานก่อนเนาะ เส้นเลือดหัวใจตีบมาทานยามากๆก็เป็นไตตามมานะคะ ตอนนี้ไตมันหมอบอกเริ่มจะได้ ฟอกไตนะคะ ก็เลยสรรหายาสมุนไพร ไม่รู้จะไปหาตรงไหนก็มีเพื่อนเพื่อนก็แนะนำว่าทานอันนู้นสิทานอันนี้สิก็ทานมาเรื่อยเนาะ พอดีมาเจอน้ำ power one เนี่ยค่ะ
ครับ
เรียกว่าน้ำเทวดาเนาะ ตอนนี้ก็บอกให้ลองทานดูเป็นยังไงจะดีขึ้นหรือยังไงให้ดู ลองทานประมาณ 2-3 ขวดรู้สึกดีขึ้น ดีแต่วันแรกที่ลองกับท่านประธานนะคะ รู้สึกมันมีพลังมาเอง ก็ยังคิดว่าเขาหลอกเราหรือเปล่าทำไมเรากระแข็งแรงขึ้นทันใจมันไม่น่าใช่นะคะ ก็ลองดูเอาลองไปทานดูเขาบอกก็เลยลองสมัครเนี่ยนะไปทานดู ก็ดีขึ้นนะจากที่ไปไม่ไหวเนาะเดินไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ค่อยมีแรงคือไม่แข็งแรงอะค่ะพอทานยาน้ำนี่เข้าไปก็ มันจะมีกำลังขึ้น แล้วก็จะมีเหงื่อท่วมตัว และเดินไปไหนมาไหนก็เดินได้เท้าที่บวมขาที่บวม ก็ไม่บวมนะคะ เดินขึ้นสะพานลอยได้แต่ก่อนเดินไม่ได้ ก็อาการดีขึ้นเยอะค่ะ
ที่ผ่านมาไม่มีเหงื่อเลยเหรอฮะ
ไม่มีค่ะตั้งแต่ตากแดดยังไงก็ไม่มี ตอนนี้ก็สงสัยและถามลูกบอกว่าทำไมแม่มีเหงื่อเยอะแยะ แม้แต่กวาดบ้านมันไม่น่าจะมีเหงื่อนะเพราะเหงื่อท่วมไหล คืออะไรอ่ะ ลูกก็บอกแสดงว่าแม่ไปเจอของดีแล้วประมาณนี้แม่ก็ทานไปเรื่อยๆถ้ามันดีขึ้นเขาบอก ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่เนาะเราเสียอย่างบานเดือนละเป็นหมื่นๆเรายังเสียได้เลยตอนนี้ จะซื้อให้แม่กินก็ได้อยู่แล้วล่ะเขาก็บอกก็เลยมาสมัคร
คิดมีความมั่นใจมาก
มีค่ะมีเยอะเลยค่ะก็บอกต่อเพื่อนๆก็มีเข้ามาหลายคนเลย
ถ้าเกิดว่าคิดว่าเชื่อมั่นในน้ำพาวเวอร์วันแล้วลองเชิญชวนครับ
ค่ะก็เชิญเพื่อนๆนะคะถ้าไม่ทดลองน้ำตัวนี้น้ำพลังแม่เหล็กเนี่ยค่ะแต่ดิฉันเรียกน้ำเทวดาเนาะ น้ำวิเศษจะเรียกอยู่สองชื่อ <laughs> แต่เมื่อวันนี้ไม่ได้เรียกน้ำเนี้ย ก็เรียกใครก็ถามกินน้ำอะไรมาทำไมเก่งจังเลยยายโอ้ยยายหน้าสดใสขึ้นยายดีขึ้นบอกเรามีน้ำทิพย์น้ำเทวดามาน้ำอะไรอ่ะโอ้น้ำที่เขาเอามากินพลังแม่เหล็กบอกเขา
สำหรับคนที่
มีคนตามมาชวนเพื่อนมาได้หลายคนอยู่
ครับคนที่เป็นโรคเป็นภัยก็ ลองดูเนาะขวดเดียวสองขวดนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ รู้เลยค่ะขวดเดียวสองขวดมันมีแรงมีพลังเลย จับต้องอะไรได้มือปกติจะไม่แข็งแรงนะคะมันจับอะไรมันจะหล่นเนาะ พอทานอันนี้ไปมันดีขึ้นเยอะคือรู้เลยว่าใช่อะค่ะ เนาะก็บอกต่อๆเพื่อนๆบางคนก็อยากลองเอาให้ไปลองคนละขวดสองขวด ให้เขาไปลองดูก่อนถ้าดีก็มาสมัครต่อเนาะ
ครับ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ดีเนาะ
ก็มีคนมาสมัครอยู่ค่ะ คนที่แนะนำมาก็คือคุณนพพล
ครับผมโอเค
เกิดเกษมนะคะเขาก็บอกลองเลยแม่ลองเลยกันลองจาก75มันเหลือ25แล้ว
ครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับครับ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะสาธุ